โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีงามๆ คนมาจ่วยลื้อพาเหรดมาละ โตเท่า เอาหยังมาฝากปี้น้อยแหมแล้ว
เอาผักกับปลาหมึกเหมือนเก่านะครับ อันนี้จะต้มใส่มาม่า อยากกิ๋นข้าวเนี่ย
จะต้มใส่มาม่าหมอ ครับ โอ้ ได้ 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 จัด
นี่ครับ หมึกสดๆ เอามาหื้อปี้น้อย สนับสนุน
กิ๋นดิบกันว่ากิ๋นสุก
สุกมันกา
ต้มใส่มาม่า
อีก ใส่มาม่าเนาะครับ นี่ครับ ไข่กับ FC เจครับ นี่
FC มาคือสี่แผง
ยืมกันเลยครับ FC ครับ เอาต้มใส่มาม่านี่ก่อน
นี่จ้า ของแต๊เนี่ย
โอ้
อันนี้ของเมืองแป้นี่
เอาน้ำไหนมาใส่ถุงจะอี้ครับ เดี๋ยวนะ
วิสกี้บ่มโคอ่ะ อันนี้วิสกี้บ่มโคนะนี่
โอ้ เดี๋ยวก่อนนะครับ
กินน้อยอร่อยมาก กินมากฮาก เดี๋ยวไปได้เอาใส่ขวดกันเนอะ
ของดีครับ ของดี
โอ้ นี่กันเนาะ ของแต๊เนาะ
ครับ ครับ
อันนี้เหนียวๆ เลยครับจ้า
ครับ ก๋ำลังขึ้นมาเนี่ยนะครับ
หมานแต๊ หมานว่าเนาะ สุดยอด ต้มใส่มาม่าแต๊ครับอันนี้
เอาต้มใส่มาม่า ปี้น้อยอยากซาซิมิสักหน่อยวัน
<laughs> เดี๋ยว โอเค โอเคครับ
ปี้น้อยเอาตั๋วใดครับเนี่ย เลือกเลย
ตั๋วใดก็ได้ วิบวิบวับวับเนี่ยกะ ดู หน้าเปลี่ยนสีด้วย
ครับ ซาซิมิสักตั๋วหนึ่งเนาะ
ได้ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
โอเค
หมึกหัวงามเลยครับ มันเป๋นหมึก
มันเป๋นหมึก เป๋นหยังนะ
กิ๋นได้อยู่นะครับ
ได้ ของฟรีกิ๋นได้หมด
ไอ้เหี้ย จริงๆ ผมว่าจะต้มใส่มาม่าครับ ปี้น้อยมันอยากกิ๋นซาซิมิก็เลย
เอาเนี่ยตั๋ว
เอาเหียตั๋วนึ่งครับ ครับผม อันนี้ฉลองครัวใหม่กั๋นนี่ครับ
ครัวใหม่ ครัวใหม่
เออ
ครัวใหม่ ครัวใหม่แต่บ่แล้วเตี้ย บ่สมบูรณ์เตี้ย
ใก้แล้วเนาะ ใก้แล้ว
เก็บความ ทำความสะอาดไปเรื่อยๆ
ครับ
รอบนอกอันนี้อยู่ นั่งเลยมึง เออ เดี๋ยวไปซอกขวดมาใส่ก่อนเด้อ ใส่นิ่งนี่ใส่เด็ดพังนี่เนาะ
น่ากลัวแท้
วิสกี้บ่มโค
เอากำใหญ่ๆ ครับ
เอาหมอกแบบจี้ๆ อ่ะ <laughs> อันนี้เอาแก้ไว้แก้คาวก็ได้นี่
ครับ
อันนี้เอฟซีก็เอามาหื้อนะนี่นะ
นี่ยังเป็นของตัวเก่าในวันนี้ ตรงนี้เนาะ มีแต่ผู้สนับสนุนมา มี
คนบ้านเราเนี่ย
สปอนเซอร์
นี่ โอ้ เรียบเลย
นี่ยังกินครับเนี่ย
ต้มมาม่า มาจากิ๋นนะก้า หมึกเป๋นของจา มาม่าก็ของจา ปี้น้อยเป๋นออกแฮงเนาะ ปี้น้อยเป๋นคนออกแฮงต้มมาม่า
เนาะ ครับ ได้ครับ
แต่ผักเนี่ยเดี๋ยวปี้น้อยจะเนี่ย คะน้าหมูกรอบให้กิ๋นเนาะ
ได้ครับ ได้
ผักบุ้งไฟแดงสักจานบ่
ได้ครับ
โอเค ปี้น้อยทำเดียวนะ
นี่ของน้ำเนาะ แน่นอน
ใส่เม็ด อ้าว เหมาะขนาด ตี๋นใหญ่ๆ หน่อยแน่ ตี๋นขี้เกียจเหมาะ วันนี้มีคนนั้น มีคนมางัดพาเหรดจ้วยละ จิมพอ เอาแบบขึ้นหูดังงัดเลยเนี่ย
มาหอนะครับ
มา
ปอกให้หน่อย เอานั่นน่ะ ปอกเป็นเปล่า
น่ากินมาก
หยุด เอาก็มาแอ่วหากั๋นเนาะ
แม่นเลยครับ บ่หยุดกะตึงได้มาแอ่วหากั๋นแต๊เนี่ย
นะ เฮามีหน้าตี้ก๋านงานทำ จะอยู่บ่ได้เนาะ
ครับ ว่างๆ ครับ นี่ครับ
อย่าเอาอันนี้ลงไปดิ
โอ้ย
นี่ จิ้มเหรอ
เดี๋ยวก่อนครับ
ปล่อย ปล่อย
ให้เอาถุงมาลงไปในปากขวดนึง ให้เอาถุงมาออกไปข้างนอก แล้วก็ใส่ถุง
นี่ครับ
เนี่ย
ไปได้ยัง
น่าจะได้แล้วครับพี่น้อย ไหนมาพอใกล้ๆ แล้ว
ในข้างหน้าครับ
เอาอันนี้มา
ขึ้นดังเลยครับ ปาดนี่เนาะ
ใส่เลยครับ
อ่ะ
ของแก้เขาแล้ว
เอาเดี๋ยว เดี๋ยวงัดมาเลยหมดแล้ว มีแรงกา
ตะโบกะ
น้องบ่าวปี้น้อยตึงดูแลดีๆ แต๊ๆ ครับ แล้วก็ปลาหมึกมันได้มา สดๆ เลยครับ โอ้ วิบๆ วับๆ เลยครับ สดๆ ใหม่ๆ แต๊ๆ เลยครับ พอจังพอ อันนี้ไม่หวานของ โอ้
อันนี้ก็กิ๋นคนเดียว เกี่ยวข้องไผนะเนาะ
ลองชิมพร้อมได้โล <laughs> ปาด อันนี้ฉุนแฮงดีขนาดนี้กะ ปาดดีเลย
เหมาะอยู่เนาะครับ
ตำกว่านี้เมียมแล้ว สุดยอด จายเนี่ยอย่างทำ
ลวกปลาหมึกครับ เดี๋ยวจะต้มมาม่า
มาม่าอร่อยไหมคะ
อันนี้หม้อขางเนี่ยตี้จะเนี่ยไหม้แต่ว่านะ
ใจ๋เหรอพี่อ่ะ นั่นเปิ้นเผาตั้งใจ๋หื้อมัน อ๋อ เผาสารเคมีมันออกได้เนาะ
ครับ ครับ
เปิดแก๊สแฮงได้กว่านั้นแหม บึ้มๆ เลย
จะได้ครับ ลำมา ลำอยู่คนเดียวนะ
ลำคนนี้นิ่มเต้า เดี๋ยวไปเอากลับไปลวกเตี้ยงกัน
เออ จะเอาอยู่
เนี่ยเอาหนวดๆ มันนี่
เอาไหน
มันนี่หนวด
บ่ต้องล้างครับ บ่ต้องล้าง ซอยเลย โอเค
ไปซอยมันอย่างเต็มปากเต็มคำนี่กะ
อันนั้นเหมาะ ได้ครับ
เออ นี่ก็
นี่ก็ปากใหม่ครับ ยืมนั่นน่ะ
ปากใหม่ อะไรอะไรใหม่ ห้องครัวก็ใหม่ หยังก็ใหม่ ว่าแล้วก็เอาอีกสักแก้วบ่
โอ้ สติ๊กเกอร์มาออกเนี่ย ใหม่แต๊
ไหนวะ ไหนไหนวะ โอ้ยเนาะ สติ๊กเกอร์ของหมอตันออกแต่ใหม่แต๊ๆ ห้องครัวพี่หน่อย
โอ้ ไหนเนี่ย
โอ้ มาปฐมฤกษ์แต๊น่ะ จานี่นะ เอาค่อยมา มันมาเนี่ยกา มา มานี่
เลี้ยงปีเต่าผมดีครับ เอา
เอาจะเลี้ยงอีกก็เลี้ยง
มันๆ นะครับ โอ้ ลวกปลาหมึกก่อนกระทะนี่ คั่วป๋าชะโดเนาะ ลวกเต้าอี้ก็ปอครับ เดี๋ยวเฮาต้มใส่มาม่า
ไปสดๆ เลยบ่ได้กะ
บ่ได้ครับ ปี้น้อย มันจะ
ฮ้อนกะ ฮ้อนกำบอก
ฮ้อนอยู่ครับ ไฟแฮงแต๊แก๊สเปิ้นนี่น่ะ
ครับ ต้องบุ้มๆ ก่อน อันตันกิ๋น
อันนี้คืออย่างไง
วันนี้มาเป๋นสุตกรรมหื้อปี้น้อยกะ
ครับ แม่นครับ วันนี้
โอ้ เลี้ยงศาลาช่างพอดีเนาะ
ครับ โอเค จับเอาพอดีครับ
อันนี้ของปี้น้อยอะ ห้าแก้วอะ เดี๋ยวเนี่ย เนี่ย เอาอันวิสกี้บงโคนี่ นี่แป๋งไปนี่อันนะ นี่ฝากวางชั่วคราวนะ ห้ามลู่นะ
มาปี้น้อยครับ
เอาวิสกี้บงโคลูกไหนมา
FC ครับ FC ครับ FC ครับ
กิ๋นไปตอนได้กันนี่
ได้อยู่ครับ ได้อยู่ นี่ครับ แก้มครับ แก้มจะได้มันๆ
จานนี่กิ๋นเลยนะ มันนี่ลืนละลืนขว้างแล้วเนาะ
ครับ แม่นครับ
วันนี้เมียมันอยู่ นี่ไหนดาเนาะ
เดี๋ยวเปิดกลับมานะ ครับ กิ๋นไข่มาครับ ไข่มัน เป๋นอย่างน่าเย็นเลยว่ะ ลองจิ้มมาครับ ไข่มัน กิ๋นหมดเนาะ ตึงบ่อันนี้สักอย่างเนาะ บ่หื้อ บ่หื้อ บ่มีอื้อกันแล้ว แน่นอนเลย เอา เดือดบดๆ เลยปี้น้อย
ยี่ห้อหยังจะมันหน่อมต้องเอ่ยเนาะ
ครับ แม่นครับ แต่ปี้น้อยมักมาม่าเลยครับ นี่ เลยไปซื้อหมึกกาดมาเนี่ย
อย่างได้หมดอะ วันนี้ยังหรูเลยก็คือปี้น้อยนี่
ครับ ต้มมาม่าใส่หมึกเนาะ
ใส่หมดอะ กิ๋นได้หมดอะ อย่างข้าวงายมันได้กิ๋นเตี้ยนี่ เจ้ามากับบรรยากาศ
ไข่ก็ของ FC เนาะครับ
ไข่ FC นะ ตี้เปิ้นมาฝากสองสี่แผงก่อน
ครับ ใส่ไปเลยสี่แก่นปี้น้อย บำรุง บำรุง
ใส่เปิ้นหลายแต๊ ยังว่า <laughs> ใส่เปิ้นบ่เกรงใจ๋มันก็แล้วนี่ อะหยังมีเป๋นอะหยังเป๋นของตั๋วเก่าๆ แล้วเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ของเด็ดอะ โอ้
ใส่มือนี่เนาะ ได้อยู่เนาะ
ได้หมดอะ มันจะเก็มก็ เฮาก็คิดว่าเป๋นเก็มปลาหมึกอะเนาะ
ครับ
นี่ก็สุดยอดอยู่จ้าก็ โอ้ ได้ ปี้น้อยมักมาม่า
วันนั้นหันกิ๋นโชว์ชาวโลกอยู่ครับ
มาม่าจะอีกกับลำกา
ลำอยู่เนาะ
ลำกา
เอา
ตักเลยครับ
ตักเลยเนาะ
เอาเลย
ขอแก๊สก่อน เปิดแก๊สก่อน
ฮ้อนๆ เลยเนาะ ไอขึ้นลองลองลอง <laughs> ลวกปากกับมะเนาะ คือว่าปี้น้อยเมาขำก้า
ผมโอ้เมาครับ เรื่องผมจะได้กินหลายเนี่ยครับ
กิ๋นถอน กิ๋นถอนอยู่เนี่ยกะ เมาถอน เมาถอนอยู่เนี่ย
พอครับ
พอแล้ว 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 โอ้โห อันนี้ก็สุดยอดแล้วครับ โอ้ พอมันจะอลังการลำไปก้า พี่จ๋า สุดยอด
ตั้งนี้เหมือนว่า ดูกันกินเนี่ยเนาะ ลำเนาะ ต้องดูหลายวัน กำลังมีโอกาสเนาะ มันเด็ดติดปลาหมึกเนี่ยครับ
ลำติดใส่หมึกหลายๆ
ครับ เนาะ ครับ แม่น มันลำหมด ไปหาหมอ ไปไหนอะ แม่ก็หาเอง อ๋อ นึกว่า
ก็หาน้ำ จุซ้ำแล้ว
เราจะได้ต่อกันไหม
จุกันซ้ำแล้ว
เหมาะอยู่ครับเนาะ
วันนี้ง่ายอย่างได้เต็มที่ ช่างไฟเข้ามาครับ เลิกกันเนาะ แก้ผลิตครับ